ใหม่บอกว่าเป็นน้ำปลาร้าที่
ไม่ต้องใส่อะไรเลยนอกจากมะนาวและพริก
เออ
เห็นไหมเธอมันลดมากนะผงชูรสก็ไม่ต้องใส่อะไรก็ไม่ต้องใส่บีบมะนาวใส่พริกเสร็จเลยเหมาะกับคนขี้เกียจเนี่ยเธอมันง่ายมากเลยค่ะ
ใช่
มันง่ายมาก
สังเกตว่าเราจะไม่ใส่ผงชูรสเลย
ไม่ใส่สีหมดไง
เพราะว่าเขาใส่มาแล้วเยอะอยู่
เพราะมันหมด มันบ่นอยู่ก่อนเปิดคลิปบ้านผงชูรสหมด
แต่ไม่อะเขาบอกว่าไม่ต้องใส่อยู่แล้ว
อ๋อโอเค
น้ำปลาร้านัวมาก
ใช่ค่ะน้ำปลาร้าเขาดีอยู่แล้วค่ะ
อ่านี่คือความแบบ คลุกเคล้าเข้ากันละอีกใหม่ได้ละ น่าอีสมากคุณแค่นี้เลยอันนี้คือแบบเราสามารถทำให้แบบคนดูที่บ้านทำตามได้โดยที่แบบว่าไม่ต้องเปลืองงบไง
อ๋อ
จริงๆน้ำปลาร้าเขาว่ากินเป็นส่วนของจีนอะไรอย่างงี้ก็ได้แต่เราแบบว่าอยากกินเป็นหมี่
คือน้ำปลาร้าเขาอะสามารถเอามาเทเป็นแจ่วได้เลยบีบมะนาวจบ
อืมหอมครบรส
นึกออกปะมันง่ายมันง่ายไฮโซอะใครตำก็อร่อยไม่ต้องง้อเครื่องปรุงเพิ่มรสชาติแค่เผ็ดกับเปรี้ยวเท่านั้นเห็นปะ
ใครตำ เออ ได้แล้วเนี่ยมาใส่ถ้วย
มาค่ะ
สีน่ากินเวอร์ นี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่มีลาวของเรานะคะแน่แน่แน่น่าอีสมาก
กินแอบแอบพอ
อันนี้ทำง่ายมากอันนี้เป็นเมนูที่แบบว่าหนูทำกินแก้มเหล้ากัน
หรอ
จริงเพราะว่าแบบมันเป็นเมนูที่แบบว่าของมีเท่านี้
ต้องชนก่อนปะ
อ่ะส่วนส่วนส่วน ไฮโซ
อืม
อร่อย
อืมอืม ปลาร้าไฮโซคือจบ
ไม่ได้ใส่ชูรสไม่ใส่น้ำตาลอะไรเลย
อืม ไม่ต้องใส่เลยค่ะของจริง
บีบมะนาวใส่พริกของจริง
จริงของจริงเหมือนสโลแกนข้างหลังเขาเลย
ปลาร้าดีมาก
ดีที่สำคัญคือมันไม่คาวด้วยจ้ะ
อืม
อืม
ใครที่แบบว่าเป็นปลาร้า lover นะกินกับน้ำปลา
เธอรู้ไหมว่าฉันไม่คนกินฉันไม่คนกินน้ำปลาร้ายากนะ
หรอ
ใช่ปกติอะคนก็จะชอบแบบน้ำปลาร้าแบบที่มาจากไหมาจากอะไรเคยเห็นป่ะเขาจะรู้สึกว่ามัน original มันจะนัวๆซึ่งฉันไม่กิน
มันเหม็นเหรอ
เออฉันชอบกินแบบที่มันเป็นแบบพัชไลแบบเนี้ยเป็นขวดอย่างเงี้ยอืม
เนาะ แต่ถ้าใครอยากได้เนี่ยเดี๋ยวเราทิ้งไลน์แอดไว้ตรงนี้เลย
ได้ค่ะ
แล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อนะคะของน้ำปลาร้าไฮโซเพจ ไลน์แอด Shopee Lazada
อืม
เออเราสั่งก็ได้ออนไลน์ก็ได้สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัด
เธอเชื่อฉันเถอะตอนฉันได้มากล่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยฉันก็ไปแจกเพื่อนเพื่อนทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดว่าเออมันอร่อยมันง่ายแล้วทุกคนก็ติดใจก็แบบว่าเออมึงตั้งแต่กูเอาไปก็คือแบบน้ำปลาร้าไฮโซอร่อยจริง
เออค่ะคือชีวิตมันทำยากพี่ใหม่
ใช่มันไม่ยากมันแบบชิล
ช่องเราเป็นกำลังใจให้กับคนที่แบบรู้สึกว่าชีวิตมันยากจังทำทุกอย่างมันง่าย
อืมเหมือนเช่นน้ำปลาร้าไฮโซ
แบบ เอออันนี้แบบง่ายไฮโซด้วยเออ
นะ
อืมถูกต้อง
อืม